ครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปแพ็คก่อนส่งนะครับ ก็นี่นะครับตัวแรมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่กล่องกลับคืนไปนะครับ แกะจากข้างล่างได้เลยนะครับผมกรีดซีลให้แล้ว ส่วนข้างบนก็จะ แน่นหนาเหมือนเดิมครับผมไม่ได้มีการแกะอะไร โอเคครับ แล้วก็ผมจะทำการใส่ซองหุ้มบับเบิ้ลไว้อย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ทั้งซองนะครับผมแค่โชว์ให้ดูเฉยๆว่าผมทำแบบไหน โอเคครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ กล่องหนาๆแบบนี้เลยนะครับผม ขอโทษนะครับกล้องมันสั่น แล้วก็ไม่มี รอย หมิ่นรอยบุบอะไรนะครับผม หนาๆเลยครับ ป้องกันดีแน่นอนแล้วก็ผมก็จะมีขวดน้ำนะครับวางซ้อนไว้ข้างในแต่เดี๋ยวผมจะจัดมันให้มัน เรียบๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะวางบับเบิ้ลทับไปอีกทีนึงครับผม กล่องมันทรงสูงนะครับกล้องเลยอาจจะจับไม่ถึง ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมก็พยายามจะแพ็คให้เห็นนะครับ กับถ้าคลิปยาวไปก็เดี๋ยว วางกอเอาหรือซีเอานะครับ แล้วตอนส่งผมจะทำประกันพัสดุให้ด้วยนะครับก็หายห่วงแน่นอนครับผม โอเคครับแล้วผมก็จะใส่ ที่ใส่ซองใส่แรมเข้าไปนะครับ โอเค แล้วผมก็ใส่บับเบิ้ลหนาๆทับอีกชั้นหนึ่งครับ ผมแพ็คแต่ว่าไม่ได้พัน บับเบิ้ลแปะเทปนะครับสามารถเอาไปใช้ต่อได้ครับผม เผื่อจะไว้แพ็คหรือกันกระแทกอะไรนะครับ คลิปอาจจะช้าหน่อยครับพอดีผมจะกดให้แน่นเลย ส่วนอันนี้ผมเอาไว้ปิดข้างบนอยู่แล้วครับที่ผมพันไว้ แล้วก็ผมก็จะใช้ขวดน้ำอีกทีนึงนะครับ เอานี้ก่อน โอเคครับ ไม่มีจุดขยับแน่นอน แน่นหนา เดี๋ยว สักครู่นึงนะครับมันจะมีเลเบลเก่าติดอยู่เดี๋ยวผม ขีดค่าทิ้งก่อน ผมจะปิดซีลสนิทเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ มันจะดูง่ายครับผม ถ้าเกิดมันมี รอยเจาะหรือรอยอะไร มันจะป้องกันการเจาะได้ด้วย มันจะปิดสนิทตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ก็โอเค ตรงมุมนี้เดี๋ยวผม แปะเพิ่มให้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ สภาพกล่องนะครับ ก็คมทุกมุมนะครับ น่าจะเห็นหมดเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวรอรับ เดี๋ยวผมแจ้งเลขพัสดุไปนะครับ